สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดแหนมทานกันนะครับ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆครับผม ประมาณ ห้า นาทีแล้วก็เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ฝนตกนะครับ ไม่สามารถออกไปตลาดได้ เนื่องจากไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โอเคนะครับ ที่เด็ดของเราก็คือน้ำซอส ของทางร้านเลยนะครับ เนื่องจากเราไม่มีผักนะครับ เราก็ใส่ได้แค่มะเขือเทศ โอเค เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดของเราในวันนี้ ข้าวผัดแหนม เป็นไงบ้างครับ น่าทานบ้างไหมครับ เราจะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่จะเอาไว้ทานคู่กับข้าวผัดนะครับ นั่นก็คือผัดผักบุ้งครับผม วันนี้เราจะไม่มีเต้าเจี้ยวใส่นะครับผม เราจะใช้วัตถุดิบที่เรามีในตู้เย็นนะครับ มีแค่กระเทียม ผักบุ้ง แล้วก็ซอสของเราแค่นั้นเอง นี่คือที่เด็ดเลยนะครับ ซอส น้ำซอสของเรา เป็นไงบ้างครับ เราเติมน้ำอีกนิดนิดหน่อยครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดผักบุ้ง จานมา เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดผักบุ้งของเรา โอ้โห ตอนเตรียมไว้นี่เยอะนะครับ แต่พอผัดมาได้นิดเดียว โอ้โห แต่ก็อร่อยครับผม มาเลยครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกัน